ไอ้โฟฟิกไอ้ซิกไนอีวัก
มา300,000ของเราท่านผู้ชมนะ มันมี2 choice ก็คือ เราจะไปซัด bet หนักกันสองไม้ ว้าเราจะมีโอกาส2ไม้ นี่150,000 2ดอก หรือ จะปั่นเอาการปั่นอาจจะมีโอกาส ได้ แหละใช่อาจจะมีโอกาสได้สู้ๆครับโดขอบคุณมากๆครับผมแอดโอผมแชร์ ลงกลุ่มนครบาลให้แล้วครับผมเขากำลังตามให้ขอบคุณนะครับน้องชายนะเฮ้ ต้องได้คืนบ้างแล้วแหละครับคุณดูครับปั่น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 ซื้อครับจัดหนักๆเลยครับลูกพี่ไข่ดำจัดไปครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงอย่าหาทำนะครับท่านผู้ชมนะคนละ1ลง1ไลค์กดไลค์กดไลค์กดเลียให้กับไอโอหน่อยกันนะครับท่านผู้ชมนะ2จิต2ใจถ้าหากเราปั่นเราจะได้100หมุนแต่ถ้าหาก100หมุนได้3 ถึง 4ฟรีเกมคือเราคุ้มแต่ ถ้าหากแม่งไม่ได้สักครั้งล่ะ เจ๊งดีรออะไร และบอกเลยเราตามทุน500,000แค่ครึ่งล้าน ครึ่งล้าน ปั่นเถอะครับเกมนี้ไม่เคยเห็นแตกเกิน50เท่าสักที ปั่นก็ปั่นคุณดูครับซื้อซื้อซื้อปั่นปั่นครับอ่ะ ทั้งซื้อทั้งปั่นเลยละกันท่านผู้ชมครับแต่ว่าดอกแรกเราปั่นไปก่อน bet 3,000ก็กลัวอ้าวเฮ้ย หมุนทิ้งหมุนขว้างนะเกมนะ ว้าว ว้าว ว้าวใส่กระเตอร์เกมที่3ตัวท่านผู้ชมนะปั่นดีกว่าซื้อครับผมโอเคซื้อดีกว่าเอ้ยหลายๆความคิดแต่ทั้งซื้อเดี๋ยวทั้งปั่นให้ โกโก้กลัว นี่ไงนี่ไง ป่าทำได้คืนครับเชื่อผม50,000ผ่านไป โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว ซื้อเลย ซื้อเลยจบจบซื้อเลยจบจบขอโทษด้วยจริงๆ ที่ทำไม่ได้จริงๆนะ ที่ปั่นไม่ได้จริงโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้เล่นฟรีเกมครับ ทุนเท่าไหร่ครับผมทุน500,000ครับซื้อดีกว่าครับผมแอดโอยาลังเลครับผมเลิกเล่นดีกว่า <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆเศร้าเศร้าเศร้าคนดูบอกหนักกว่าซื้อคนดูบอกอ่ะฮะไหลเป็นน้ำเลย scatter มาก่อนดิเพื่อน scatter สีทองทองมาก่อนดิ มาเล่นแต่เกมเกลือๆมันจีได้คืนตีไอ มันดีอยู่เกมนี้มันแตกหนักอยู่ มันเองยังไม่เคยเห็นช็อตมันแตกหรอน้อง นั่นแหละเกมตรงกลางวายสวย นั่นแหละตรงกลางสวย แย่ๆเนาะ มันก็ไม่แย่อะไรหรอกมั้ง โอ้ โอ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ประกาศปิดช่องใจเย็นก่อนนะน้องชาย ยังไม่ได้เอาเสีย8เลย 150,000จ่ายคืน24,000ตรงกลางตำแหน่งสวย scatter นับ1ขออีก3-4ตัว สวยเกมคืนทุน 75,000ถือว่าดี ขออีก ขออีก ขอจ่ายอีก ขอ scatter สองตัว scatter 2ตัว scatter 2ตัว อีกหนึ่งตัวอีกกับหนึ่งมุนสุดท้าย บ้านหมาสีหลังแตกแน่นอนครับโอเคสวยเกมอัปเกรดถือว่าดี <coughs> ถือว่าสวย ผมว่าไอโดเล่น bet หนักไป ไม่หรอกมั้ง ขอตรงหมาตรงนี้ กับตรงนี้ ไม่เท่าไหร่เกมน้อยอยู่เกม scatter จะให้ดีต้อง scatter หรือตัววัวตรงนี้โอ้มึงคือไม่วัว5แถว โอเคขึ้นมาแสนกว่าๆแล้วยังไงต่อเกม มันยังไม่พอเยอะยาไส้นะเกมแค่นี้เอง ต้องมากกว่านี้ต้อง ไม่มาตรงนี้ไม่มาตรงนี้มันคือโอเค ขึ้นมา140,000ขึ้นมา140,000ใช่ไหม ขึ้นมา140,000 2,700 Let's get it ไป มาที่เกมมาที่เกม หลังชนฝาทุกไม้อ่ะ กูไม่หมดอ่ะไม่ใช่สิ ไม่แตกสักทีอุ้ยมาคือบ่หาแถวนอกเกมน้ำมาเนาะเท่าไหร่ตอนนี้งามๆ สวย45,000ยังน้อยอยู่เกมยังไม่พอใจ จะให้ดีต้อง scatter อีกหนึ่งตัว scatter อยู่ไหน scatter กูถามว่าอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหน scatter เอามา นึกว่าไม่มี โอเคตำแหน่งตรงกลาง3ครั้งถือว่าดีแล้วไหลต่อหน่อยได้ไหมเกม แกะ5ตัวได้ไหมเกมแกะ5ตัวได้ไหมแพ้5ตัวเนี่ย โว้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 ดีๆห้าหมุนท้ายว่ะ แล้วหมาของเราว่ายังไงครับผม90,000เรียบร้อยผีแดงโดนนำ1-0เอาแล้วอย่าบอกนั่นจริงอย่าบอกนั่นจริงๆโอเค แล้ว บัวก็ไม่เอาสีเอา8หมาโอ้โห14,000 โอเค กำไรนะกำไร 1,000 นะผู้ชมครับมันให้เราซื้อ bet หนักได้มาเกมได้ เราได้เห็นกันแน่ๆนะครับเราได้เล่นกันแน่ๆแหละมาได้รู้สึกแน่ๆแหละเกมไป แจกกันไป เราอยากจะวัดกันอยู่ว่าจะของจริงขนาดไหน ขนาดไหน ขนาดไหนว้า ชีพหายแล้วว้า โอ้ my god โอ้ scatter ไปไหนอ่ะ โอ้โหสองตัวกูถามจริงมึงเอ๋อไปในเกมเฮ้ย ไปไม่รอดแล้วครับคุณลุงบอก มันต้องรอดสิ มันจะไม่รอดได้ไงมันต้องรอดสิ จะยอมแพ้แล้วหรอ ถึงจะหลังชนฝาก็ตามจะยอมแพ้แล้วหรอ มันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกับชีวิตคนน่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ยอมแพ้มันก็แค่กลับบ้าน ยอมแพ้แล้วหรอ แย่แล้วยังไม่หมดยังไม่หมด มันจะไม่มีช็อตที่มันได้มา5 แถวเลยหรอ กูรอสักหนึ่งช็อตอยู่ในเกม ตัววายตรงกลางก็ดี ตรงตำแหน่งตรงนั้นกูชี้ได้ใส่บอลนอกเกมนอก scatter โอ้ยทำไมมึงมาตรงนี้มึงคือว่าเป็นโอ้ย scatter อยู่ไหนหนึ่งตัว โอเคมาสองตัวถือว่าสวยอีกสองตัวมาเลยอีหนู อีกสองตัวจงมาอีหนู โอเคตำแหน่งนี้ก็ได้ อีกสองตัวอยู่ไหน scatter โอ้โหโอเค โอเค แสนโอฮะ โอเคไม่เป็นไรโอเคก็ได้อยู่และอินซีกับตัววัดโอเคโอเคเซนเซ60,000โอเค สวย scatter อีกสิ scatter อีกสิ scatter อีกสิ แล้วหมาทำไมไม่มาตรงนี้ล่ะลูกเอ้ย scatter อีกสองตัวมาดิ อีกหนึ่ง จงมาจงมา จงมาหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อน scatter โอ้ my god โอเคคืนมาแล้วเฮ้ยแต่แม่งยังไกลเกินเอื้อมนี้ พันกันคุณครับ แต่ปั่นแม่งเกลือจัดนะ ว้า เอาอีกแล้วคุณครับมันจะไม่กำไร ได้โตกันอยู่แต่ว่ามันก็โตกันไปโตกันมาก็เอากันสุดเกินไปท่านผู้ชมนะ โอเค scatter สองตัวสวย Scatter อ๋อ โอเค2ตัวสวยหมุน1 scatter 2ตัวถือว่าคุ้มบวกหมุนมา5วายแถว2โอเคไม่แย่ scatter อีก2 scatter อีก2อีก4มา ก่อนไม่เยอะหรอกแต่ขออีก4โอเคทุกหมุนมี scatter คือโอชอบโอชอบชอบ โอ้แล้ววายมึงคนละโยชน์กันเลยเกมเพื่อน วายไม่คุยกันก่อนมาหรอเพื่อนเอ้ย ติดกันก็ยังดี แต่อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ สุดครับวัดไปเลยครับวัดไปเลยครับวัดดูยูมีโอ้โห ข้างบนก็ไม่มาเกมและหมา scatter อยู่ไหน2ตัว3ตัว โอเอ5แถว 80,000 แล้ววะท่านผู้ชมครับ โอ้ย 90,000 scatter หน่อยโว้ย ทำไมมันให้เราน้อยจังอ่ะท่านผู้ชมนะ ทำให้มันให้เราน้อยจัง scatter กูอยู่ไหนโอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักที โอ้เพิ่งจะมา2ตัวมึงคือบอกมากก่อนน่ะนี่จักตัวนึงอ่ะก่อนอ่ะเกมโอ้ย แป๊บนึงนะ นี่เราขาดทุน โอ้ละ150,000 2,100มาสักมันต้องมีสักช็อตมันต้องมีสักช็อตที่แบบว่าเรากำไรแบบบ้าๆกันต้องมีสักช็อต ที่เราจะกลับฟื้นคืนชีพเหมือนกับนกฟีนิกซ์ ผมเองก็กินผลปีศาจนกฟีนิกซ์ อมตะลงไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่อีกสักไม่นานหรอกเดี๋ยวเราก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาท่านผู้ชมนะเกือบหลับกลับมาได้ครับท่านผู้ชมนะนั่นแหละวายแถวหนึ่งคือตำแหน่งที่เราต้องการท่านผู้ชมครับ วายตำแหน่งที่เราได้ใช้งานตามนั้นตำแหน่งนั้นเลย ตรงนั้นเลยว้า สากแกดว้าแอกหน่อยละกันเซนเชว้า นกฟีนิกซ์หรือนกเข้าแมวอ่าฮะ จะหลุดนกเข้าแมวแล้วล่าสุดเอาฟีนิกซ์กูไปเปรียบเทียบกับนกเข้าแมวแล้วล่าสุดนี่ไงครับผมแต่ <laughs> ว้า อีกสักช็อตอีกสักช็อตอีกสักช็อต และอีกสักช็อตใส่เป็นยังอีกสักช็อตใส่เป็นยังก็มาดีก็มาดีเอาเรื่องจัดยังน้อยไป มันยังน้อยไปทำไมไม่วัวตรงกลางตรงนี้หลังมึงเอ๋อปะในเกม เออแดกไปดีครับกองแช่งเออแดกไปดี บอกแล้วมันจะมีสักไม้มันจะคนอะไรมันจะมาเกลือทุกไม้มาคนดูครับมันจะไม่มีวันของเราเลยหรอโอเค แล้วไงต่อแล้ว โอเค แอคน่ารักกัน ทำได้ไงอ่ะว้างงอดีตเด็กลิเวอร์พูลเองทำไม่ได้หรอกน้องชายต้องเปลี่ยนเป็นเด็กแมนยูก่อนอ่ะฮะ บอกเลยว่า ปรบมือหน่อยละกัน เฮ้เฮ้ เฮ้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  สุดยอดเลยครับปรบมือหน่อยครับจัดไปครับสแน็ค เป็นไงเป็นไงเฮ้ยร้านต้องมาแล้วเอาว่าแล้ว โอเค มันจะแตกอีกป่ะ อันนี้แค่หมา5 แถวอู้ดูดิ300,000ลอง bet หนักกว่านี้ดิ ลอง bet 3,000ดิไปดูดิว่ามันจะอะไร450,000เย็ดเคครึ่งล้าน ถ้าหาก bet 3,000เราได้ มีโอกาสปะวะ ไอ้เหี้ยเรามีโอกาส ปวดฟูกปาดโธ่ happy birthday ครับ happy birthday ครับผม เป็นแสน บอลนี้หรอครับแอดโอ เท่าไหร่7,000 ด้านนอกก็มี feature อันนี้เหมือนกันนะ ขอหนึ่งครั้ง แม่มาเปลี่ยนเกมดีกว่าเปลี่ยนเกมดีกว่าเปลี่ยนเกมดีกว่าเราจะไปเล่นเกม เกมไบซันกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ